มันจูกยากเกินนะเขาว่า ทวิตทีวี อะไรวะ Again Siege อะไรวะ สวัสดีครับชูวี่ ถ้าจะเอาเมาส์หันแบบ ถ้าใช้เมาส์ก็ได้แต่ คิว อี มัน มันแน่นอนกว่า ล็อกเครื่องได้สวยรอบนี้ ผมเห็นคนละ อุ้ย กูละอย่างชอบ perk sprint เลย วู้มาครับน้อง อืม น้องอดัม หุ้ย ล็อกหลบแบบดิจิตอลไปหนึ่ง step ทวิทีวีคนนี้ stream อยู่ด้วย น่าจะปั่นข้างบนครับ ต้องรีบไปละ
ลนเลยครับ กูเจอ
ฮะ
MARTIIE ว่ะ
ใช่อะ
เอาไปไปดู
พูดงั้นแหละเออ
ไปดูช่อง MARTIIE ดิ
พูดพูดแบบนั้นแหละ
มึงไปดูช่อง MARTIIE ดิเอ้ยกูลนเลย
โรมาตี้จุ๊บ เออเออ
กูลนเลย
ใครหนอ
ไอเลิฟยูแอล
I love you พูดที่เดี๋ยวนะ หมูกรอบ ขอบคุณนะครับ วุฒิโอ้โห อ่านในโปรแกรมทำไมมันอ่านยากจังวะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นก่อน มันอ่านว่าอะไรน่ะ ไอ้มุมซ้ายอ่ะ ผมลืมเอาขึ้น ตรงนี้มีคนแน่ๆเว้ย แต่ไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วด้วย พี่เล่นเก่งจังเหรอ เล่นบ่อยๆครับ ไม่ได้เก่งชำนาญเรียกว่าชำนาญดีกว่า เจ๊ เจ๊ มีแทงหลังเปล่าวะ ตายยาก พวกท่านเป็นคนจังหวัดอะไรหรอ ไม่บอกไม่บอก
รถพี่ก๊อฟแกง
ลืมเลยลืมเลย
ปล่อยให้งง
ย่อย่อย่อ มาแล้วเขามาแล้ว
เฮ้ย
คนนี้ตาปิ้นผมจำได้
ปลาไหล เฮ้ยมีปลาไหลออกมาด้วย
โดนงัดไปก่อนขาเพ
เนาะมา
กระเพกกระเพกแล้ว
เออ แต่ไปมีเปล่าไปมีเปล่าไปมีเปล่า
เฮ้ย
หมกยักษ์นี่นี่นี่เจอโมเจอโม
เออ มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น
ลนเลยอ่ะไปไม่เป็นเลยอ่ะ อ่อนนี่แหละจริง
โหมันเลยจะสู้ปลาไหล
รำคาญเสียงว่ะ
หมกวะโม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 
ตอนแข่งอ่ะ ตอนแข่งอ่ะ ไอเบนเล่นดีแล้ว เพราะว่ามันเล่นได้หลายตัว เดอะเนิร์ดอย่างเงี้ย ผมไม่ ผมไม่เซียนเลย ถ้าจะให้ผมเล่นอ่ะ มันจะเป็นบางตัวเว้ย เหมือน เหมือนในทีมนึงมีคนถนัดเล่นฆาตกรสองคนดีนะครับ ตัวเลือกจะได้เยอะ เห็นรอยเท้า อย่างเช่น เจอด่านอ่ะ ต้องดูก่อนมาถึง เอ้ย ด่าน วันนี้ด่านนี้นะ จะเล่นตัวอะไร อะไรอย่างเงี้ย จะเล่นตัวอะไรดีอ่ะ แล้วก็มาดูกันว่า killer ที่จะใช้อ่ะสมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ซีซั่นสองอ่ะ นึกกดแต่ยาก มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ซีซั่นสองอ่ะ ที่ ที่ตอนนั้นเจอทีมแชมป์อ่ะ วันนั้น วันนั้นผมจะต้องเล่น ผมจะต้องได้เล่นพีระมิดเฮด แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ มันกระตุก คอมแม่งกระตุก เล่น killer ไม่ได้ <laughs> ไอเบนก็ต้องเล่นแทน แล้วก็มีรอบซีซั่นหนึ่งที่ผมเล่นตัวกระต่ายนัดชิงเห็นปะ ทำไมโดเนทเราไม่ขึ้นหน้าจอ อ๋อเหรอเครดิตหมดแน่เลยขอเดี๋ยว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 เติมให้นะครับ ขอโทษขอโทษ ปล่อยช้าไปวะ ว้ายเปิดกรอบ งัดไปเถอะ เดี๋ยวมันก็โดนเอง เอาแต้มเขียนหน่อย เรา สนได้ฝั่งนี้แล้วนะ อุ้ยรำคาญเสียงว่ะ ฝั่งนู้นเครื่องนั้นปล่อยไปเลย ปล่อยให้มันไปปั่นเลย ไม่สนละ คุมฝั่งนี้อย่างฝั่งเดียวก็พอละ จุกยากครับตัวนี้จุกยากมาก เจอคน เจอคน ฮึบ เฮ้ย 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 ต้องลง YouTube แล้วไหมเนี่ย เห็นแล้วครับ มีตายากป่าวะ ตอนนี้จานเจเล่นเดดบายเป็นไหมครับ น่าจะไม่เป็นแล้ว เวลาเล่น killer มีปัญหากับเซอร์สายเนียนบางที ถ้าเซอร์เอาไม้ตีได้คงตายละ ปรับยังไงให้มองเห็นชัดเหรอ จริงๆปรับยังไงให้มองเห็นชัด มันจะมีโปรแกรม NVIDIA ถ้าใช้การ์ดจอ NVIDIA ครับ ก็ปรับได้ ปรับที่หน้าจอเราด้วย เกินไป <laughs> โดนเซอร์จุกจะหมดปัญหาการโดนจุกถ้าเราเล่นตัวโหด เดี๋ยวผมเติมเครดิตก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ donate ไม่เด้ง เครดิตหมดละ